คันต่อไปครับนี่ครับ มาแล้วครับหมายเลขสี่ที่จะเข้าทำการแข่งขันเป็นคันที่สองครับเสรีสร้อยพลอย กับ co-driver ของเขาครับธนากรมากพูนผลครับ WEEDBOOM RAYONG X Profender RAVENOL REVO by หมูหวานช็อป BNT Gazzy สี่คูณสี่ครับ สตาร์ทครับ ไปแล้วครับสองรอบด้วยกันครับ ทุกท่านครับสองรอบด้วยกัน ไปแล้วครับดันออกมาจังหวะนี้ เป็นอย่างไร ขึ้นมาครับ แล้วก็ลงอีกครั้งนึงครับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอย่างนี้สลับกันไปนะครับ ต้องบอกนี่ครับผู้ขับครับบิ๊กครับบิ๊กผู้นำทางนี่ดึงฮะเขาจะเป็นบิ๊กกับดึงฮะ นี่จากระยองครับนักขับจากระยอง ดูครับ ค่อยๆไล่ไปครับตามหลักแบบนี้ครับสิบสองหลักเหมือนเดิมครับเวลาต้องเร็วกว่าสามสองสองนี่คือมีคะแนนรวม overall เป็นอันดับที่สองนั่นเองนะครับเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าคะแนนครับท้าชิงกับเจ้า X ครับ โอ้โห ลงไปได้ไหมอ่าโอเค นี่ฮะทีมงานบอกไปไปไป ผ่านพ้นไปครับ มาสู่อีกหนึ่งรอบครับแหมตรงนี้ speed มาแรงเลยทีเดียวโยนมาทั้งลำโอ้โหบับไปทีหนึ่ง หน้าที่นี้ฮะให้ช็อคอัพรับเพชรช่อไปครับผมมีหน้าที่ขับครับผมใส่มาแล้วผมแต่งมาแล้วครับผมลุยอย่างเดียวครับ นี่ครับ พลังเครื่อง สองจุดแปด นะครับ นี่คือ สองจุดแปด ดีเซลครับ ถ้าเดิมๆนี่สองร้อยสี่แรงม้ากับห้าร้อยนิวตันเมตรครับแรงบิดมหาศาลแบบนี้ครับ มาเพิ่มเติมโดยเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางแล้วก็ทำ modify ช่วงล่างครับ เพื่อมาใช้ในการแข่งขันแบบนี้ครับ TOYOTA HILUX REVO ครับ เขาเรียกว่าเป็นรถเชิงพาณิชย์ที่ยอดนิยมอันดับหนึ่งของเมืองไทยครับ ตอบโจทย์ครับบอกเลยครับข้างนอกดูหล่อฮะข้างในนี่ รับหญิงได้ฮะ จาก WEEDBOOM RAYONG ครับตอนนี้เสรีสร้อยพลอยครับต้องแข่งกับเวลาแล้วนะครับ เพราะว่า เจ้า X นี่ สามสองสองนะครับต้องเร็วกว่าสามสองสองเรามาลุ้นกันครับ โอ้และตอนนี้ต้องบอกว่า พอขับคันที่สองครับเปิดลายไว้มันก็จะ สายตะกุยตะกุยฮะ โอ้โห โวยวายกันใหญ่เลย อ่า เอาแล้วครับจังหวะนี้ครับไปแล้วครับขึ้นข้างบนครับ เอ้ยไหลลงมาครับแหมเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ปั่นทิ้งครับปั่นทิ้งขุดหลุมปั่นทิ้งยังไงฮะเกิดอะไรกับเสรีสร้อยพลอยครับ โอ้โห ขึ้นไม่ได้หรืออะไรหรือติดอะไรครับมองไม่เห็นจริงๆ เอาแล้วที่นี่ครับฟรีทิ้งครับแหมเมื่อกี้ขับมาดีๆครับไม่น่าเชื่อครับจังหวะนี้ เอาแล้วครับระยอง ยางแตกครับได้ข่าวรายงานมาว่ายางแตกครับโอ้ยงานเข้าแล้วครับ มายางแตกอะไรตอนนี้เลยดิ โอ้โห ไม่เป็นใจเลยครับ Target Time สิบสองนาทีครับคุณผู้ชมครับโอ้โห มายางแตกซะได้นะฮะ และผู้ท้าชิงอันดับที่สองด้วย ยังไงล่ะทีนี้ เพื่อนบอกยางแตกเพื่อนวอมาบอกว่ายางแตกครับพี่เห็นไหมฮะโอ้ยางล้อขวาหรือเปล่าหลุดเบ้าหรือเปล่าใจเย็นๆครับใจเย็นๆประคองไว้ประคองไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยลงมาใส่ใจเย็นๆไม่ต้องรีบครับ เอาให้จบครับเพื่อความปลอดภัยไปฮะนี่ฮะนักสู้ครับนักสู้ครับบอกแล้วครับดูครับเสรีสร้อยพลอยไปได้ครับวิ่งสามยางก็ไปได้ครับมีสี่ล้อครับล้อยังมีฮะเอากระทะวิ่งครับ ยางไม่ต้องใช้แล้วครับถอดทิ้งได้เลยฮะโอ้โห ใจสู้จริงๆ คุณผู้ชมครับอย่าลืมกดหัวใจครับกดหัวใจให้เขาหน่อยครับกดหัวใจให้เขาหน่อยครับกับเสรีสร้อยพลอยครับ กับโอ้โหต้องบอกว่าธนากรมากบุญผลใจสู้ขึ้นไหมขึ้นไหมดูไปไงใช้ล้อนี่ไปไงใช้กระทะวิ่งครับโอ้โหกดเวลาปรบมือนี่ครับปรบมือ สี่สี่แปดหกสองปรบมือครับปรบมือโอ้โห สี่สี่แปดหกสอง นี่คือใจล้วนๆครับแล้วก็เห็นเลยนะครับว่าสมรรถนะของ TOYOTA HILUX REVO เป็นยังไงฮะ วิ่งสาม สามล้อฮะยางสามเส้นนะ ใช้กระทะวิ่งครับโอ้โหคุณพระคุณเจ้า